ในสมัยราชวงศ์ถัง อำนาจของขุนนางในราชสำนักถูกใช้ในทางที่ผิด พวกเขาออกนอกวังมาจัดซื้อของจากชาวบ้าน แต่กลับยึดสินค้าโดยไม่จ่ายแม้แต่สตางค์เดียว สร้างความทุกข์ยากแก่ประชาชนอย่างแสนสาหัส กวีชื่อดังไป๋จวีอี้ได้เขียนบทกลอน ขายไม้หอม ในบั้นปลายชีวิต เพื่อแฉความเน่าเฟะของระบบราชการอันฉ้อฉล ผ่านเรื่องจริงของชายชราผู้หนึ่ง ในคืนฤดูหนาวที่โหดร้าย ชายชราออกไปโขลกฟืนบนภูเขาท่ามกลางลมกระโชก แม้จะหนาวจนสั่น แต่ก็ยังภาวนาให้ไม้ถ่านเผาได้ดี จะได้มีรายได้ในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้า เขาลากรถฟืนเข้าเมืองฉางอัน หวังนำไปขายเลี้ยงครอบครัว แต่กลับถูกกลุ่มขุนนางในราชสำนักบุกตลาด ตรวจค้นของ โจรกรรมอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย เมื่อเห็นส้มที่เขานำมา ขุนนางคนหนึ่งก็ดึงไปหน้าตาเฉย โดยไม่จ่ายเงินแม้แต่แดงเดียว ปล่อยให้ชายชรายืนสะอื้นกลางหิมะ โชคยังดีที่มีชายวัยกลางคนผ่านมาเห็น และเข้ามาปลอบ เขาอธิบายว่า เมื่อก่อนราชการยังมีจรรยาบรรณ แต่ในปลายราชการถังเต๋อจง ตำแหน่งตกเป็นของขุนนางในวัง ที่ออกมาโกงกินไม่จ่ายค่าของแม้แต่ชิ้นเดียว ชาวบ้านจึงเอาตัวรอดด้วยการหนีให้ไกลที่สุด แม้ชายวัยกลางคนจะยื่นเงินช่วย แต่ชายชราก็ปฏิเสธ เพราะยังเหลือฟืนเต็มคันรถไว้หวังหาเลี้ยงลูกหลาน แต่โชคร้ายไม่จบ เมื่อกลุ่มขุนนางเดิมกลับมาอีกครั้ง พร้อมข้ออ้าง งานราชการ เพื่อยึดรถฟืนไปจากเขา ชายชราถูกลากตัวไปทั้งน้ำตา ได้เพียงผ้าคลุมสีแดงผืนเดียว กลับมาแลกกับฟืนทั้งคัน เสียงฝีเท้าของชายชราท่ามกลางพายุหิมะจางหายไป พร้อมกับภาพที่สะเทือนใจ ซึ่งไป๋จวีอี้ได้บันทึกไว้ในบทกลอน ขายฟืนชายชรา กลายเป็นเสียงสะท้อนความทุกข์ของประชาชน และความโหดร้ายของขุนนางในนามราชการอย่างเจ็บแสบ